พาคุณผู้ชมไปดูงานนะคะ Thailand Moral Award 2024 ซึ่งเป็นการมอบรางวัลให้กับบุคคลองค์กรที่เป็นต้นแบบด้านคุณธรรมค่ะ
พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีให้เกียรติเป็นประธานในพิธีมอบรางวัล Thailand Moral Award 2024 ครั้งที่ 5 ให้แก่บุคคล ชุมชน องค์กร และสื่อ ที่เป็นต้นแบบด้านคุณธรรมและสร้างประโยชน์แก่สังคม ทั้งในระดับชาติและนานาชาติ ซึ่งจัดขึ้นโดยศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน
สำคัญที่สุดของรางวัล Thailand Moral Award เนี่ยเราไม่ได้ดูแค่เรื่องของเอกสาร แต่เราเจาะลึกตัดยศถาบรรดาศักดิ์ออกทั้งหมดไม่ได้สนใจรางวัลที่เคยได้รับมา แต่เอาชื่อและเอาพฤติกรรมลงไปจนถึงเห็นเป็นประจักษ์ว่าถ้าเป็นระดับบุคคลอย่างเช่นเกิน 5 ปีมีการทำพฤตินิสัยดีอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็สมค่าในการที่จะมารับรางวัล Thailand Moral Award
รางวัล Thailand Moral Award 2024 ครั้งที่ 5 รวมจำนวนทั้งสิ้น 166 รางวัล ซึ่งผู้ที่ส่งผลงานเข้ามาทุกคน ล้วนมีความตั้งใจที่จะทำความดีเพื่อเป็นแบบอย่างให้สังคมประพฤติปฏิบัติตาม